ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ นายกสั่งลุยปราบยาบ้า ลูบหน้าปะจมูก ใครรู้ไหม ประชุมครม.สัญจรไปลงที่โคราช จังหวัดนครราชสีมา นายกเศรษฐาทวีสิน ออกมาชี้แจงแถลงข่าวสำคัญ ปัญหายาเสพติดที่ระบาดไปทั่วทุกครัวเรือน จากนี้ไปทุกหน่วยงานที่มีหน้าที่โดยตรงในด้านปราบปรามจับกุมจะเร่งปราบยาเสพติดโดยด่วน เป็นวาระแห่งชาติ ในชาตินี้แหละ ต้องหยุดผู้เสพจะถูกตรวจสอบจับกุม นำไปบำบัดผู้ค้าเอาเข้าคุกให้หมด ถ้าทำตามที่นายกพูดก็ยังมองไม่ชัดนัก เพราะบรรดาเจ้าภาพในแต่ละหน่วยงาน แต่ละกระทรวงเฉยชา ซ้ำซากกับปัญหาร้ายแรงนี้มานาน ถ้าจี้ไปที่กระทรวงมหาดไทย ก็ดูเหมือนว่าปัญหายาเสพติดระบาดอยู่ในครัวเรือน ทุกจังหวัดทุกอำเภอ หมู่บ้านไหนปลอดยาเสพติดไม่มี มีแต่ผู้ค้ารายย่อย ผู้เสพติดยากันงอมแงม มีผลกระทบรุนแรงที่มองเห็นทั่วไป ชาวบ้านมองเห็นทั่วประเทศ เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ลูกหลานติดยางอมแงมทุกครัวเรือนก็ว่าได้ ลูกหลานกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน เป็นทั้งผู้เสพและผู้ค้ารายย่อยในหมู่บ้าน ต้องหยุดให้ได้ก่อนอื่น แล้วใครล่ะ หน่วยงานไหนจะรับผิดชอบแท้จริง กำนันผู้ใหญ่บ้าน นายอำเภอ ผู้ว่า เคยค้นหาแหล่งระบาดยาบ้า กัญชา ใบกระท่อม มีที่มาที่ไปในทุกหมู่บ้าน จริงไหม ตำรวจท้องถิ่น มีสายเป็นพวกค้ายา รู้ชัดใครเสพใครค้า เขาก็นำเข้าสู่ระบบ ธุรกิจรายย่อยจับแล้วปล่อย ปล่อยแล้วจับ วนเวียนในผลประโยชน์ สืบทอดกันไปทั่ว ผู้ค้ารายย่อยตำรวจท้องถิ่นอยู่กินด้วยกัน ถ้าจะปราบกันอย่างจริงจัง ใครจะนำทัพจัดการหัวโจกเหล่านั้น ลูบหน้าก็ปะจมูก ตำรวจท้องถิ่นที่เข้าไปอยู่ในธุรกิจรายย่อย แทบทุกสน.ก็ว่าได้ นายกรู้ไหม ที่มาของยาบ้าระบาดทั่วประเทศ มากันตามช่องทางผลประโยชน์รายย่อย ถึงนายทุนรายใหญ่ มีบัญชีรายชื่ออยู่ในมือใคร ใครจะเป็นแม่ทัพจับพวกเดียวกันมาเข้าคุกได้หมด รัฐบาลนี้เก่งแต่ปากกันแทบทั้งคณะ ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ ฝันค้างกันต่อไป พี่น้อง สืบจากข่าวรายงาน